วิธีสมัครสอบทางก้าวหน้ารายบุคคล 1. ให้เข้าไปที่เว็บไซต์โครงการผ่าน Google Chrome เท่านั้นนะคะ เข้าไปที่ www.ibsofficial.com/tkn ก็จะพบข้อมูลโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ให้ไปที่ข่าวการรับสมัครรายบุคคล สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยนะคะ หากต้องการสมัคร 2. กดสมัครเข้าสู่ระบบ ให้เรานะคะได้เลือกล็อกอินการเข้าสู่ระบบนะคะ มี 2 ช่องทางคือ LINE กับ Google พยายามสมัครด้วย Google นะคะ เมื่อเข้ามานะคะ ก็ใครที่เคยเป็นสมาชิกแล้วนะคะ เว็บไซต์จะพามาสู่หน้าข้อมูลส่วนตัวของเรา หากมีการแก้ไขหรือสมาชิกใหม่ค่ะ ยังไม่มีประวัติ ก็จะมาที่หน้านี้ค่ะนะคะ เราก็อย่าลืมนะคะ เลือกล็อกอินด้วย Google เข้าด้วยช่องทางเดิมเท่านั้นนะคะ ก็กรอกประวัติข้อมูลส่วนตัวของเรา ประเภทบุคคลนักเรียน ชื่อ นามสกุล วันเกิด เบอร์โทรศัพท์ ข้อมูลส่วนตัว แล้วก็มีให้อัปโหลดรูปภาพด้วยนะคะ จังหวัด โรงเรียน ระดับชั้นที่เรียนอยู่นะคะ กดฉันยอมรับนโยบายความเป็นส่วนตัวแล้วกดบันทึกค่ะ เว็บไซต์ก็จะพาเรากลับมาที่หน้าข้อมูลส่วนตัวแบบนี้นะคะ ให้เรากดเข้าสู่ระบบเป็นลำดับถัดไป 4 ค่ะ เว็บไซต์จะพาเรามาที่หน้าข้อมูลสอบ ให้สังเกตแถบซ้ายมือเราอยู่ในแถบเมนูทางก้าวหน้ารายบุคคลนะคะ หน้านี้ก็จะมีประวัติข้อมูลส่วนตัวของเรา มีรายละเอียดให้อ่านค่ะ การสมัครนี้ยังไม่ถือว่าเป็นการสมัครสอบ ให้เรานะคะ กดเพื่อยืนยันสอบค่ะ กดโอเค ก็จะขึ้นรายละเอียดแบบนี้ให้เรานะคะ ว่ากำหนดการสอบของเราจะเป็นวันที่ 24 สิงหาคม ให้เข้ารับลิงก์ซูมผ่านเว็บไซต์ค่ะ เท่านี้นะคะ หน้าตาของเราก็จะขึ้นว่ายืนยันสอบแล้ว ถ้าเราออกจากเว็บไซต์แล้ว และต้องการเข้ามาดูหน้าประวัติของเราใหม่นะคะ ให้ไปที่แถบด้านบนมุมขวามือของหน้าเว็บไซต์โครงการค่ะ จะเจอคำว่าล็อกอิน หากเป็นโทรศัพท์มือถือให้เข้าไปที่ 3 ขีดด้านบนมุมขวามือถือของเรา จะเจอคำว่าล็อกอิน เมื่อกดเข้าไปเว็บไซต์ก็จะพามาที่หน้านี้นะคะ ให้เราเข้าไปที่ทางด้านแถบเมนูทางก้าวหน้ารายบุคคลทางซ้ายมือค่ะ เราก็จะพบหน้าประวัติของเรานะคะ ถ้าเรายืนยันสอบแล้ว ปุ่มสีเขียวนี้ถือว่าเป็นการยืนยันสอบโดยสมบูรณ์ค่ะ หากต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรืออัปเดตข่าวสาร สามารถกดเข้าไลน์กลุ่มทางก้าวหน้ารายบุคคลนี้ได้ค่ะ